สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดฉะเชิงเทรา เสนอ สรุปข่าวประจำเดือนเมษายน 2558 เนื่องในวันข้าราชการพลเรือนปี 2558 นายอนุกูลตังคณานุกูลชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำข้าราชการร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์อ่านพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อาสานายกรัฐมนตรี มอบเกียรติบัตรและเข็มเชิดชูเกียรติข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดณ ศาลาประชาคมเฉลิมพระเกียรติศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อให้ข้าราชการตระหนักถึงเกียรติหน้าที่และในโอกาสเดียวกันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดฉะเชิงเทราจัดพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินและสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเป็นกองทุนที่เข้มแข็งเป็นศูนย์กลางในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของหมู่บ้านและชุมชน นายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยข้าราชการประชาชนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน 61 รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสมหามงคลทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 โดยในช่วงค่ำผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำคณะข้าราชการและประสบนิกรจังหวัดฉะเชิงเทราทุกหมู่เหล่าถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนถวายพระพร นอกจากนี้ตลอดทั้งเดือนยังมีหน่วยงานอื่นๆที่ร่วมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เช่น สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดฉะเชิงเทราจัดพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือและมอบโคกระบือพร้อมมอบแร่ธาตุก้อนและเวชภัณฑ์สำหรับสัตว์ให้แก่เกษตรกร สภาวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดฉะเชิงเทราและเครือข่ายสภาวัฒนธรรมในพื้นที่จัดงานเสน่ห์วิถีไทยเมืองแปดริ้วเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยประจำปี 2558 เพื่อเฉลิมพระเกียรติและรณรงค์อนุรักษ์สืบสานฟื้นฟูพัฒนาศิลปะและวัฒนธรรมของท้องถิ่นเมืองแปดริ้วบนวิถีไทยณบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรากองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดฉะเชิงเทราจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณณศาลาประชาคมเฉลิมพระเกียรติศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทรา เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมรดน้ำขอพรนายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราและนางมารยาทตังคณานุกูลชัยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ไทยณจวนผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราและเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทยนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 200 รูป ณ บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราและในโอกาสนี้ได้ร่วมกันส่งน้ำพระพุทธโสธรส่งน้ำพระสงฆ์ต่อด้วยการรดน้ำขอพรผู้สูงอายุและร่วมปล่อยปลาเพื่อความเป็นสิริมงคล วัดโสธรวรารามวรวิหารจัดพิธีย้อนอดีต 245 ปี อัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางประกง โดยมีนายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธี ณ บริเวณวัดโสธรวรารามวรวิหาร ด้านติดชายแม่น้ำบางประกง โดยมีการแสดงเหตุการณ์จำลองย้อนอดีตในการอัญเชิญหลวงพ่อโสธรขึ้นจากแม่น้ำบางประกง เพื่อเป็นการย้อนรำลึกและเตือนความทรงจำในอดีต และให้เยาวชนรู้จักประเพณีและประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อโสธร นายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำข้าราชการและประชาชนประกอบพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ณ ศาลาจัตุรมุขหน้าศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์บรมราชจักรีและเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำข้าราชการร่วมประกอบพิธีเพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงปรีชาสามารถกล้าหาญเด็ดเดี่ยวสร้างความเป็นเอกราชให้แก่ชาติไทย จังหวัดฉะเชิงเทราเปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนพร้อมปล่อยขบวนรณรงค์ประชาสัมพันธ์การใช้รถใช้ถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2558 สติวินัยน้ำใจปลอดภัยสงกรานต์สืบสานประเพณีโดยมีนายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดศูนย์ทั้งนี้จังหวัดฉะเชิงเทราได้สรุปผลการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2558 มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นรวม 7 ครั้งมีผู้เสียชีวิต 4 คนและมีผู้บาดเจ็บ 8 คนซึ่งจำนวนผู้เสียชีวิตลดลงเมื่อเทียบกับเทศกาลสงกรานต์ปีที่ผ่านมา สำนักงานเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงและมอบเงินทุนอุดหนุนโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งกับศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล 7 ตำบลณ สำนักงานเกษตรจังหวัดฉะเชิงเทราโดยโครงการดังกล่าวรัฐบาลได้อนุมัติมาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งจังหวัดฉะเชิงเทรามีโครงการที่ผ่านการอนุมัติรอบแรก 12 โครงการและจะมีการอนุมัติโครงการตามมาอีกจนครบ 34 โครงการที่จังหวัดได้เสนอต่อไป จังหวัดฉะเชิงเทราปล่อยตัวผู้ต้องราชทัณฑ์ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษจำนวน 256 คนเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเจริญพระชนมายุ 60 พรรษา 2 เมษายน 2558 โดยผู้ต้องราชทัณฑ์ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษในครั้งนี้ได้ให้คำมั่นต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีว่าจะไม่ผลิตไม่ค้าไม่เสพและเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกประเภทจะร่วมกันเป็นพลังแผ่นดินและจะปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของชาติตลอดไป นายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดงานวันมะม่วงและของดีเมืองแปดริ้วครั้งที่ 45 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้มีการพัฒนาผลผลิตมะม่วงให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้นเป็นการส่งเสริมด้านการตลาดให้เกษตรกรได้นำผลผลิตที่มีคุณภาพดีมาจำหน่ายให้กับประชาชนผู้มาเที่ยวชมงานโดยตรงและเป็นการเผยแพร่ชื่อเสียงมะม่วงและผลผลิตอื่นๆของจังหวัดฉะเชิงเทราให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง นายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำส่วนราชการออกเยี่ยมเยียนพบปะประชาชนตามโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนณองค์การบริหารส่วนตำบลบึงน้ำรักอำเภอบางน้ำเปรี้ยวพร้อมนำการบริการเคลื่อนที่ของหน่วยงานต่างๆไปให้บริการพี่น้องประชาชนและจัดประชุมเสวนาเวทีนี้มีคำตอบมอบเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้ยากไร้มอบทุนการศึกษามอบถุงยังชีพเครื่องอุปโภคและบริโภค นายไพศาลวิมลรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ให้กับโรงเรียนวัฒนสงสารอำเภอเมืองฉะเชิงเทราพร้อมมอบเครื่องคอมพิวเตอร์และหนังสือบริจาคให้กับผู้อำนวยการโรงเรียนวัฒนสงสารและมอบทุนการศึกษาแก่เด็กนักเรียนเรียนดีทั้งนี้กรมโยธาธิการได้จัดทำโครงการห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติมอบให้กับโรงเรียนใช้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้ง 76 จังหวัดทั่วประเทศ นายไพศาลวิมลรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมคณะกรรมการตรวจเยี่ยมศูนย์ปฏิบัติการจุดตรวจด่านตรวจช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2558 พร้อมมอบสิ่งของอาทิกาแฟน้ำดื่มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดฉะเชิงเทราจัดงานวันแห่งครอบครัววันผู้สูงอายุสมัชชาครอบครัวและสมัชชาสวัสดิการสังคมจังหวัดฉะเชิงเทราประจำปี 2558 โดยมีนายไพศาลวิมลรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดงานเพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนให้สังคมเกิดความตระหนักและเห็นความสำคัญกับสถาบันครอบครัวในฐานะสถาบันหลักของสังคม นายไพศาลวิมลรัตน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานเปิดงานมหกรรมจำหน่ายสินค้าโอท็อปกลุ่มเบญจบุรพาสุวรรณภูมิภายใต้แนวคิด Best of OTOP ณ ลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชจังหวัดชลบุรีเพื่อสร้างเครือข่ายผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปทำให้มีสถานที่จำหน่ายสินค้าเพิ่มมากขึ้นเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดในการจำหน่ายสินค้าสร้างรายได้และประชาสัมพันธ์สินค้าโอท็อปของกลุ่มเบญจบุรพาสุวรรณภูมิ นายจักรมณฑ์ ผาสุกวนิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและนายอภิชาติพงศรีหดุลชัยผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงตรวจเยี่ยมศูนย์วิจัยยางฉะเชิงเทราอำเภอสนามชัยเขตเพื่อรับฟังบรรยายสรุปและสำรวจพื้นที่ในบริเวณศูนย์วิจัยยางฉะเชิงเทราซึ่งสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมและสถาบันยานยนต์ขอใช้เพื่อการวิจัยสร้างสนามทดสอบยางล้อสนามทดสอบยานยนต์ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกทางการค้าประหยัดค่าใช้จ่ายในการส่งยางรถยนต์ไปทดสอบและรับรองที่ต่างประเทศ นายเดชาใจยะรองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทรานำข้าราชการพนักงานราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจและลูกจ้างในจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกิจกรรมฟังธรรมวันพระณห้องพระธาตุชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อให้มีความตระหนักรู้และเข้าใจหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาสามารถนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปปรับใช้ในการปฏิบัติงานได้ เรือนจำกลางฉะเชิงเทราเลี้ยงอาหารผู้ต้องขังพร้อมจัดงานสงสนานสงกรานต์ทูบีสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยโดยมีนายเจียรศักดิ์ศรีกชาปลัดจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยให้ผู้ต้องขังได้คลายความคิดถึงครอบครัวคนที่รักที่อยู่ห่างไกล นายอารีวงศ์อารยะรองประธานคณะกรรมการดำเนินโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้พร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์พร้อมมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคและบริโภคให้กับเยาวชนและครอบครัวอุปถัมภ์ในพื้นที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวโดยมีนายเจียรศักดิ์ศรีคชาปลัดจังหวัดฉะเชิงเทราให้การต้อนรับทั้งนี้จังหวัดฉะเชิงเทรามีเยาวชนจากโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้มาอยู่กับครอบครัวอุปถัมภ์ในพื้นที่เป็นรุ่นที่ 23 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 23 เมษายน 2558 จำนวน 20 คนอยู่ร่วมกับครอบครัวอุปถัมภ์ครอบครัวละ 2 คนรวม 10 ครอบครัว กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทราจัดการฝึกอบรมโครงการสื่อมวลชนสัมพันธ์ตามแผนยุทธศาสตร์การปองดองสมานฉันท์เพื่อการปฏิรูปโดยมีสื่อมวลชนทุกแขนงในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วมกิจกรรมมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สื่อมวลชนนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องมีแหล่งข่าวที่ชัดเจนกำจัดปัญหาข้อขัดแย้งในสังคมอันเนื่องมาจากการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่ไม่ถูกต้อง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดฉะเชิงเทราจัดงานวันสตรีสากลและสมัชชาสตรีจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีผู้แทนองค์กรสตรีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมงานณโรงแรมแกรเยนพลาซ่าอำเภอเมืองฉะเชิงเทรามีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักต่อสังคมในเรื่องศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และความเสมอภาคเท่าเทียมกันระหว่างหญิงชายและให้โอกาสผู้หญิงได้มีบทบาทได้รับสิทธิทางกฎหมาย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราจัดอบรมอาสาสมัครแกนนำเยาวชน To be Number One จังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีอาสาสมัครแกนนำเยาวชน To be Number One จาก 11 อำเภอในจังหวัดฉะเชิงเทราเข้ารับการอบรมณโฟกัสบ้านพักอำเภอท่าตะเกียบมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาศักยภาพการดำเนินงานของอาสาสมัครแกนนำเยาวชนชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทรานำโดยนางมารยาตังคณานุกูลชัยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทรายังคงเร่งทำงานให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างต่อเนื่องโดยนำคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดฉะเชิงเทราออกหน่วยรับบริจาคโลหิตและอวัยวะณที่ว่าการอำเภอเมืองฉะเชิงเทราและห้างสรรพสินค้าโรบินสันฉะเชิงเทราเพื่อเก็บไว้ช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉินผู้ประสบอุบัติเหตุและผู้ที่ขาดแคลนโลหิตลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือและถุงยังชีพครอบครัวยากจน 21 ครอบครัวในพื้นที่อำเภอท่าตะเกียบ อำเภอบางน้ำเปรี้ยว อำเภอบ้านโพ และอำเภอเมืองฉะเชิงเทรานอกจากนี้ยังได้ลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือและมอบถุงยังชีพให้กับผู้ที่ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอบางปะกงและร่วมทำบุญถวายสังฆทานมอบถุงยังชีพเยี่ยมพระวัดที่ห่างไกลณวัดป่าบุญคุ้มเกล้าอำเภอแปลงยาวเพื่อเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี